ครับก็ถือว่าเป็นต้องยอมรับผลการแข่งขันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ ถือว่านักเตะเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ ตากตำกับฟุตบอลลีกมาหลายๆคนนะครับแล้ววันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้งานนะเพราะนักเตะบางส่วนที่จะต้องตามมาสมทบเนี่ยก็อาจจะยังไม่พร้อมแต่ต้องยอมรับว่าวันนี้เวียดนามนะครับเขามีเกม pressing ที่แข็งแกร่ง นะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ดุดันโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะประจวบกับว่าเรามาเสียประตูซึ่งถ้าพ่อบอกลูกนั้นน่ะสมาธินิดนึงในการที่จะบล็อกจากข้างสนามไม่ได้มันก็เลยทำให้ มาผิดพลาดในจังหวะที่กองหน้าเขาโฉบเข้ามาหม่งนะก็ถือว่าเราก็เลยต้องเป็นงานหนักของเราในช่วงเวลาที่เหลือแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่าเราแพ็กเกมลุก ของคู่ต่อสู้แล้วก็สร้างเกมลุกได้ดีแต่ก็ถือว่า มีโอกาส 2-3 ครั้งแต่ไม่สามารถจบเป็นสกอร์ได้นะมันก็เลยทำให้ เกมการแข่งขันอึดอัดนะแล้วก็ต้องยอมรับผลการแข่งขันนะแต่เราก็คิดว่า หลังจากวันนี้นะเรามีการ Recovery เรามีการเตรียม set up เกมแล้วก็เดี๋ยวได้ดูคู่ระหว่างเมียนมากับ ญี่ปุ่นเนี่ยนะเรา ก็คิดว่าเรายังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเพื่อเข้าไปสู่การชิงชนะเลิศ ให้ได้นะก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่า เราได้ทดสอบทีม บางตัวที่เพิ่งมารวมทีมกันด้วยครับ
อีก2เกมที่เหลือพี่หนุ่ยจะปรับ เปลี่ยนแผนการเล่นบ้างไหมฮะ
แน่นอนนะครับเราก็ต้องเปิดเกมลุกมากขึ้นนะการเปิดเกมลุกมากขึ้นเราก็ต้อง set up การที่จะต้อง delay เกมในเกมรับการที่จะต้อง ตัดเกมจากการโต้กลับให้ได้นะครับแล้วก็แมตช์หน้าเนี่ย จะต้องมาเจอทีม pressing ดีๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะฉะนั้นจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับเกมที่จะต้องถูก pressing แล้วก็การตัดเกมที่รวดเร็วแล้วก็ speed บอลที่เร็วของญี่ปุ่นให้ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าสภาพนักเตะเราน่าจะดีขึ้นกว่าวันนี้ครับ
ส่วนเป้าหมายยังเหมือนเดิมไหมครับคือการพาทีมเข้าชิง
ก็แน่นอนครับเราก็คิดว่าถ้าเราพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้2แมตช์เราก็น่าจะ เข้าชิงได้ครับ